สำหรับการ แชร์ไฟล์ จาก Google Drive นะคะ ก็มีวิธีการดังต่อไปนี้ หลังจากที่เราเข้า Gmail มาแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการส่งจดหมาย ซึ่งถ้าเราต้องการจะไปใช้แอปอื่นที่อยู่ใน Gmail ของเรา ให้เราเลือกที่ปุ่ม 9 ช่องนี้นะคะ สี่เหลี่ยม 9 ช่องสีดำนี้ ก็จะปรากฏแอปที่เราสามารถใช้งานได้ใน Gmail ของเรา ทีนี้เราบอกว่าเราต้องการจะแชร์ไฟล์เอกสารต่างๆ โดยการแชร์จาก Drive ก็ให้เราเลือกที่ Drive ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Drive นะคะ ซึ่งแตกต่างจากหน้าต่างของการส่งจดหมาย ซึ่งอยู่คนละหน้าต่างกันนะคะ เมื่อเข้ามาสู่ Google Drive แล้วเนี่ย หน้าต่างของ Google Drive ก็จะโชว์ สิ่งที่มีอยู่ใน Drive ของเรา Drive ก็คือที่ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลของเรานั่นเองนะคะ ก็คล้ายๆกับ Hard Disk ของเราที่ถูกแบ่งเป็น Drive C Drive D แล้วก็ Drive E นะคะ หรือก็เปรียบเสมือนกับ Handy Drive ตัวเล็กๆ หรือ Flash Drive ตัวเล็กที่เราไว้ใช้ในการ เก็บข้อมูลของเรา ให้อยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งอาจจะมีขนาด 16 จิก 8 จิก 4 จิก ก็แล้วแต่ที่เราจะใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ แต่ว่า Drive ของ Google นี้นะคะ ก็จะ ให้ มีการเก็บรักษาข้อมูลอยู่ในนี้เนี่ย อย่างต่ำก็คือ 15 จิกขึ้นไปนะคะ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ย จะสังเกตเห็นว่าผู้ใช้งานเนี่ยใช้ไปแล้ว 33 จิกนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะ เก็บข้อมูลเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราควรจะเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์คล้ายๆกับใน Drive D ของเราที่ถูกแบ่งเป็นงานๆไปนะคะ ก่อนอื่นถ้าเราต้องการที่เราจะเก็บ ไฟล์เป็นโฟลเดอร์เนี่ย เราก็ต้องเลือกที่โฟลเดอร์ใหม่ หรือ ใครต้องการที่จะอัปโหลดโฟลเดอร์จาก Drive D Drive E ของเราก็คลิกเลือกที่อัปโหลดโฟลเดอร์ได้เลยนะคะ ซึ่งจะเอามาทั้งโฟลเดอร์ที่อยู่ใน PC ของเรานั่นเอง ทีนี้ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์ใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ลองทดสอบสร้างโฟลเดอร์ดูนะคะ ทดสอบ สมมติตั้งชื่อไฟล์ว่าทดสอบ 2 นะคะ สร้างโฟลเดอร์ทดสอบ 2 เมื่อคลิก ให้มีการสร้างแล้วเนี่ยก็จะสังเกตว่าจะมีโฟลเดอร์ปรากฏอยู่ Drive ของเรา สำหรับคนที่เคยใช้งานแล้วก็จะมี Drive และไฟล์อยู่ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ก็จะมี Drive ที่เราสร้างขึ้นเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็คือ Drive ที่ชื่อว่าทดสอบ 2 เดี๋ยวขึ้นคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะพบว่าตรงนี้ก็เตรียมพร้อมให้เราทำการอัปโหลดไฟล์ได้ทันทีนะคะ สมมุติว่าเราจะอัปโหลดไฟล์มาใส่ในนี้ 1 ไฟล์ จะเป็นไฟล์อะไรก็ได้ค่ะที่เราต้องการจะแชร์นะคะ ตะกี้ได้ทำการอัปโหลดไฟล์ แต่ปรากฏว่า ในเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่ ไม่มีฮาร์ดดิสก์นะคะ แต่ว่าจะอยู่ใน ส่วนที่ชื่อว่าการดาวน์โหลดลงมา ดังนั้นเดี๋ยวจะลองคลิกเลือกไฟล์นี้อัพขึ้นไปบน Drive นะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง PC ธรรมดาก็จะมีการอัปโหลดไฟล์จาก Drive D หรือ Drive E ของเรา ก็แล้วแต่ผู้ใช้งานจะเลือกอัปโหลดไฟล์อะไรขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วก็กด Open นะคะ เมื่อกด Open ปั๊บก็จะสังเกตว่าจะมี สถานะของการอัปโหลดไฟล์ว่าเราได้อัปโหลดไฟล์ไปเรียบร้อยหรือยัง ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็จะปรากฏไฟล์ที่เราได้เลือกทำการอัปโหลด หรือจะทำการสร้างเอกสารนะคะ จากในส่วนของ Drive นี้เลย ซึ่งการสร้างเอกสารเนี่ย ก็จะมีโปรแกรมที่ให้เราใช้งานนะคะ คือเป็นแอปนั่นเอง ก็ได้แก่ Google Doc Google Sheet Google Slide แล้วก็มีอีกมากมายให้เราได้เลือกใช้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะสร้างเอกสารจาก Google Docs เราก็คลิกว่าเมื่อสร้างแล้วเนี่ย โฟลเดอร์นี้เนี่ย ถ้าเกิดการแชร์แล้วเนี่ย ก็จะให้สิทธิ์การแชร์สิ่งที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เลือกด้วยใช่ไหม ก็คือทุกอย่างที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้จะแชร์ไปด้วยนะ เราก็กดตกลงนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราคลิกเลือกที่ Google Doc เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้ามาสู่การทำงานของแอปของ Google Doc ก็คือแอปที่ใช้ในการ สร้างไฟล์เอกสารนะคะ สมมุติว่าเราจะลองสร้างกันดูก่อนนะคะ แต่ยังไม่ลงลึกถึงรายละเอียด เอาไว้ไปลงลึกรายละเอียดของเรื่องของ Google Docs นะคะอีกทีหนึ่งนะคะ เราสร้างเป็นเอกสาร ตัวอย่าง ทีนี้ในเอกสารนี้เราก็พิมพ์งานได้ตามปกตินะคะ เปลี่ยนตัวแบบตัวอักษรหรือ จะแทรกรูปภาพได้ตามปกตินะคะ แล้วมันก็ทำงานแบบออนไลน์ด้วยนะคะ ทีนี้ความพิเศษก็คือเราสามารถพิมพ์ด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ก็คลิกที่ไมโครโฟน ตอนนี้เราสามารถพิมพ์งานด้วยเสียงได้แล้ว ให้ผู้ใช้งานลองใช้ ดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราสามารถพิมพ์งานโดยใช้เสียงได้ด้วยนะคะ สมมติว่าไฟล์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิด ไม่ต้องเซฟเพราะว่าทำงานแบบออนไลน์นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้มีไฟล์หนึ่งที่เราอัปโหลดมาจากโปรแกรม Excel ที่เราได้สร้างขึ้น หรือจะเป็นไฟล์ที่เราสร้างขึ้นใน Drive นี้ก็คือจาก Google Docs นั่นเอง สมมุติว่าตอนนี้เราจะแชร์ไฟล์นี้ให้เพื่อนของเรา ให้เขาได้เห็นไฟล์ของเรา และเขาสามารถที่จะเอาไปใช้งานต่อได้ทันที โดยไม่มีการส่งไฟล์นะคะ ก็คือถ้าผู้ใช้งานที่เขามาเห็นงานของเรา เขาต้องการจะเอาไปใช้ เขาก็จะเลือกดาวน์โหลดทันทีนะคะ ตรงนั้น เราสามารถเลือกทั้ง2ไฟล์ หรือเลือกเป็นโฟลเดอร์ก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราเลือกไฟล์เดียว แล้วเราบอกว่าเราจะแชร์ ให้คลิกที่ปุ่มเครื่องหมายแชร์นะคะ เมื่อคลิกปั๊บ ก็จะปรากฏหน้าต่างของการแชร์ไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในนี้เนี่ย เราสามารถที่จะส่งเส้นทางของการเข้ามาดูเอกสารของเรา ก็คล้ายๆกับ URL ที่ปรากฏบนการเชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ลักษณะก็จะเป็น HTTP แล้วก็ลิงก์ไปยังเอกสารของเราที่อยู่ใน Google Drive ทีนี้การแชร์ต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องใส่คุณสมบัติของการแชร์ด้วยว่าเราจะแชร์แบบไหน แชร์ให้ทุกคนที่ได้ลิงก์ของเราเนี่ยได้มองเห็นเอกสารของเราด้วยไหม หรือจะเฉพาะในองค์กรของเรานะคะ ก็ต้องดูด้วย ถ้าในองค์กรของเราก็แสดงว่าบุคคลที่มี Gmail ที่ลงท้ายด้วย Domain Name ขององค์กรของเราก็จะสามารถเปิดได้ และเขาก็จะต้องใช้ Gmail ที่เป็นองค์กรของเขาด้วยนะคะ ทีนี้สมมุติเราเลือกแบบทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วเลือกแบบดูได้ แก้ไขได้ หรือแสดงความคิดเห็นได้ เราเลือกแบบดูได้นะคะ แล้วก็กดบันทึก ตอนนี้ลิงก์ที่สร้างขึ้นก็เป็นแบบทุกคนที่มีลิงก์สามารถดูได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะให้ไฟล์ตัวนี้นะคะ ไฟล์ Excel ของเราเมื่อกี้เนี่ย ให้ใครมาแก้ไขก็ได้ เฉพาะบุคคล เราก็ป้อนชื่อไปนะคะ สมมุติเราลองป้อนชื่อเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เราก็เลือกช่วยตรวจสอบนะคะ แล้วก็ส่ง เมื่อส่งไปแล้วเพื่อนก็จะได้รับอีเมลที่เข้ามายังข้อมูลของเราแล้วก็สามารถแก้ไขได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วมาดูที่ลิงก์นี้ต่อ อันนี้สำหรับคนที่เราเลือกที่จะให้เข้ามาแก้ไขนะคะ แต่ตรงนี้ลิงก์เอาไปใช้งานได้อย่างไร คลิกที่คัดลอกลิงก์นะคะ กดเสร็จสิ้น ลิงก์นี้ก็สามารถที่จะเอาไปก๊อปนะคะก๊อปเสร็จแล้วเนี่ย จะอยู่ในหน่วยความจำชนิดหนึ่งเราสามารถที่จะนำไปส่งให้เพื่อนใน กล่องข้อความของ Facebook โดยการคลิกขวาแล้วก็วางลงไปนะคะ หรือไปที่กลุ่มไลน์ของเพื่อน แล้วก็ วางลงไปได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าลักษณะของลิงก์เนี่ย จะยาวขนาดไหนนะคะ สมมุติเรากลับไปที่เอกสารตัวอย่าง แล้วก็ ลองวางลิงก์ไปนะคะ การทำงาน กับแอปที่อยู่บน Gmail ใน Google ของเราเนี่ยก็ จะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตในขณะนั้นด้วยนะคะ คลิกขวาแล้วก็วาง เพราะเมื่อกี้เรา Copy มานะคะ นี่คือลิงก์ทั้งหมด ที่ถ้าเราส่งไปให้ใครก็ตามแล้วเนี่ย เมื่อเขาคลิกเข้ามา เขาสามารถที่จะเห็นไฟล์เอกสารของเราได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องส่งไฟล์ไปให้เขา นะคะ แล้วก็จะปลอดภัยในเรื่องของไวรัสด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ ลิงก์ของไฟล์เอกสารของเราคืออันนี้นั่นเองนะคะ หรือ ไฟล์เอกสารที่อยู่ในตรงนี้นะคะ ก็คือลิงก์ของตัวนี้ที่เราบอกว่าเราจะส่งไปให้เพื่อน ทีนี้ถ้าเราทำงานกับไฟล์เอกสารที่สร้างจากในตัวของแอปนะคะ เช่นสร้างจาก Google App เราก็ เข้าไปที่เอกสารของเราเมื่อตะกี้นะคะ เราสามารถที่จะแชร์เอกสาร จากปุ่มที่แชร์เอกสารที่เราสร้างในตัวของ Google App ก็คือตัว Google Document เนี่ยเราสามารถสร้างลิงก์ได้ทันที ก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของ คุณสมบัติของลิงก์ด้วยว่าเราจะให้ใครที่สามารถมาดูลิงก์ได้บ้างนะคะ ถ้าต้องการความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งเราก็ส่งแค่เฉพาะคนในองค์กรของเรา แล้วก็เลือก ลิงก์ที่ส่งให้เฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในองค์กรของเรานะคะ ก็ลองทดสอบใช้งานดูนะคะ ลองส่งให้กันดู แล้วก็ลองดูว่า ถ้าส่งเป็นแบบนี้เพื่อนจะได้รับไฟล์ในลักษณะไหนนะคะ อันนี้ก็ ส่งให้ดูนะคะ แล้วปรากฏว่าตรงนี้เนี่ย ถ้ามันยาวไปนะคะ เราสามารถที่จะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าของเอกสารนะคะ เราก็ปิดได้นะคะ สมมติจะก็ปิด เราปิดได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้อง คัดลอก ขอโทษนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง ทำการเซฟไฟล์นะคะ เพราะว่ามันทำงานออนไลน์ทันทีเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของการที่เราจะทำให้ลิงก์เมื่อตะกี้เนี่ยที่มันยาวๆเมื่อตะกี้นี้นะคะ ให้เราเข้าไปดูอีกครั้งนะคะ อันนี้คือลิงก์จากไฟล์ Excel เนาะถ้าจำได้นะคะ เราสามารถที่จะทำให้มันสั้นลงนะคะ แล้วสามารถที่จะสร้าง QR code จากลิงก์ของไฟล์งานเอกสาร โดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องพิมพ์นะคะ แต่สามารถใช้ตัวแอป QR Code Scan เนี่ย สแกนเข้าไปยังข้อมูลของเราที่อยู่ใน Drive แล้วดึงมาใช้งานได้ทันที ซึ่งจะเป็นคลิปวิดีโอในม้วนหน้านะคะ ตอนนี้เราก็แชร์เอกสารได้แล้ว ทวนอีกครั้งนะคะ ใน Drive ของเรานะคะ เมื่อตะกี้เราสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าทดสอบ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมีไฟล์อยู่ 1 ไฟล์ที่อัปโหลดมาจากเครื่องของเรา กับไฟล์อีกไฟล์หนึ่งที่สร้างจากใน Google App ของเรานะคะ เราจะดาวน์โหลดเป็นโฟลเดอร์ก็ได้ คลิกขวา ขอโทษค่ะ อัปโหลดเป็นโฟลเดอร์ก็ได้ ก็คืออัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อัปโหลดเป็นไฟล์ก็ได้ แล้วก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ในโฟลเดอร์ย่อยอีกก็ได้ หรือเราจะแชร์เป็นโฟลเดอร์เลยก็ได้นะคะ คลิกที่แชร์ นั่นก็แสดงว่าโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าทดสอบ 2 เนี่ย ก็จะสามารถแชร์ได้ทั้งโฟลเดอร์เลยนะคะ จะเลือกแชร์แบบไหน หรือจะเลือกเฉพาะบุคคลนะคะ ให้เขามาทำงานร่วมกับเอกสารของเราก็ได้ โดยการคลิกที่บุคคลแล้วก็ใส่ชื่ออีเมลของเพื่อนเราไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความลงไปว่าให้เขามาทำอะไรกับงานของเรา แล้วก็ส่งเป็นอีเมล เขาก็จะได้รับการแจ้งเตือนเป็นอีเมลด้วยนะคะ ไดของเรานะคะ คนละหน้าต่างกับ Gmail พบกันในม้วนหน้านะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการนำลิงก์ไปทำเป็น QR code และทำให้สั้นขึ้น เพื่อนำไปใช้งานต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ